กลุ่มอัลตราซาวด์ฟิลเลอร์ การฉีดคอลลาเจน biostimulator แล้วก็การฉีดโบ ควรทำอะไรก่อนหลัง อันนี้ก็คือมาครบจบเรื่องการปรับรูปหน้าเลยนะ หลักการง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเรียงตามเนี้ย อันนี้มี 4 อย่างเนาะ สิ่งที่อังอยากให้ทำก่อนและควรจะทำก่อนก็คือ การแก้ไขในเรื่องของผิวหย่อน ผิวหย่อนเราแก้ด้วยยังไงก็คือเครื่องอันแรกกับอันที่ 3 ก็คือการฉีดกลุ่มคอลลาเจน biostimulator 1 กับ 3 นะ มีอัลตราซาวด์แล้วก็การฉีดคอลลาเจน biostimulator อันนี้ควรจะทำก่อน เราควรแก้ผิวหย่อนคล้อยก่อนเป็นอันดับแรก ถ้าเกิดว่าผิวเรายังย้วยอยู่ ยังยืด ยังยานอยู่ แล้วเราไปทำฟิลเลอร์หรือว่าการฉีดโบอ่ะ มันเหมือนยังแก้ไม่ตรงสาเหตุ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผิวเราย้วย แต่เราเติมฟิลเลอร์เนี่ย มันไม่สวยนะ เพราะว่าผิวที่มันหลวมๆอยู่อ่ะ มันไม่สามารถทำให้ฟิลเลอร์แบบอยู่กับที่กับทางได้ แล้วมันก็จะมีปัญหาที่ฟิลเลอร์ไม่สามารถแก้ไขได้ ยกตัวอย่างเช่น ร่องแก้มหรือว่าร่องน้ำหมากที่เกิดจากผิวที่มันย้วยแล้วมันตกลงตามแรงโน้มถ่วง อันนี้ฟิลเลอร์ก็ไม่สามารถแก้ไขได้ ดังนั้นจึงเป็นข้อสรุปว่าควรจะทำเบอร์ 1 กับเบอร์ 3 ก่อน เสร็จแล้วรอเห็นผลสักประมาณ 4 สัปดาห์ แล้วเราค่อยมาฟิลเลอร์แล้วก็ฉีดโบ ฟิลเลอร์กับการฉีดโบเนี่ยสามารถทำพร้อมกันในวันเดียวกันได้ สรุปว่าอังแบ่งเป็น 2 step นะคะ อันแรกคืออัลตราซาวด์หรือการฉีดคอลลาเจน biostimulator อันนี้อันดับแรก อันที่ 2 คือฟิลเลอร์แล้วก็ฉีดโบ แบ่งเป็น 2 ขั้นตอนตามนี้ค่ะ